โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุย หัวโตครับ พอ ปืนขัดอีกแล้ว โอเคครับดูครับ เสร็จนี้ก่อน นี่ครับโบแบ็กด้วยนะครับผมโอ้โห โอเคครับหมดครับมา หมด โอเคครับ โอเคเป็นไงกันบ้างนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย